สวัสดีครับวันนี้นะครับเสาร์วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมพาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้ก็บรรยากาศนะครับ อากาศเย็นนะครับ พี่น้องนายฮ้อยก็เข้ามากันหลายเติบอยู่นะครับ เดี๋ยวจะได้สิพาเข้าไปอ่าเบิ้งสอบถามราคากันนะครับ ราคาควายราคาวัวกันนะครับก็จะมีอยู่สองโซนด้วยเก่านะครับอ่าทุกเสาร์วันอาทิตย์นะครับเพิ่นมีนัดกันอยู่อ่าตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับอ่าพาพี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ครับเขามากันคึกคักคือเก่าครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวตั้งใดสิได้เข้าไปอ่าสอบถามราคาควายราคาวัวกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาเข้าไปเบิ้งอ่าราคาควายกันก่อนนะครับสิเข้าไปสอบถามเรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผม เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพามาเบิ้งโคมสามบ่แม่ อ่าแม่จากข้างไหนครับนี่
บ้านค้อลูก
บ้านข้อบ้านผือเขานี่บ่
บ้านค้อตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรบ้านค้อหลวงพ่อทูนเฮาลูกอาจเพิ่นสิฮู้จัก
อืมแม่นะครับ แม่ อ๋อ ครับครับอำเภอบ้านข้ออำเภอผือเขานี่เนาะ
เออบ้านค้อหลวงพ่อทูนเฮา
เอาโคมสามมาให้พี่น้องได้เบิ้งกันนะครับอ่าลูกผู้ลูกเมียเนี่ยแม่
ลูกลูกลูกแม่เอี้ยมันล่ะกับน้องมัน
อ๋อไอตัวใหญ่หันแม่นบ่ครับ ตัวน้องนี่ลูกผู้
ตัวใหญ่กับแม่นลูกมัน
เป็นโคมสามแล้วแม่
ก้มสามในท้องอีก
บ่แยก บ่แยกเนาะ
แยกอยู่ลูก
แยกยืนบ่คันได้ค่อยๆตั้งแต่ค่อย
แยก อยากได้แม่อยากได้ลูก
โทรมาสอบถามเลยเนาะ
อยากได้ลูกสนให้
อ๋อครับผม
ตัวน้อยสนให้
อ่าสลับแม่นี่นะครับวัด
มีรถรับส่งส่งฟรีอีก
เดี๋ยววัดโอ้เชียงอยู่นะครับนี่ วัดแม่นี่เมืองก้อนนี่ครับ ร้อยสี่สิบสามครับพี่น้อง ประมาณร้อยสี่สิบสามบวกครับสลับแม่นี่นะครับท้องว่างว่าแม่หรือว่างเลย
ท้องมันท้องแล้วทับแล้ว
ครับไปแล้วของผู้ใดครับ
เพชรอุดร
ครับเพชรอุดร อ่าเป็นมีใบมีอย่างนี้บ่
มีใบมีใบ
มีใบมีหลักฐานไปให้อีกเนาะ
เออ
โอ้ โคมสามนี่นะครับนี่ มี ลักษณะอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้อง
หากันใหญ่
โคมสามนะครับนี่แม่สูงร้อยสี่สิบสามบวกครับ อันนี้เป็นลูกชายครับเนี่ยลูกน้อยๆนี่ แล้วก็มีลูกสาวนะครับ เพื่อจะเปิดโคมสามเลยที่เปิดไลน์มาได้แม่
สองแสนลูก
สองแสนทวน
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีก เปิดไปสองแสนทวนต่อรองกันได้นะครับเอา
รับส่งฟรีมีรถรับส่ง
มีรถรับส่งพร้อมหกล้อไปส่งได้ไหมแม่เนาะ
เออ
โอ้ ส่งทั่วประเทศเลยบ่แม่
เออ
<laughs> เอาเปิดไปสองแสน
โอ้พี่เขาก็จ้างเอา
ครับเปิดไปสองแสนต่อรองราคาได้ไหมแม่เนาะเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้เนี่ย
เอาเบอร์แม่บ่
ครับเบิก
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์ห้าสี่ห้าสามสองสามลูก
ของแม่ครับ
ของแม่ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สองหก สี่สามสี่แปดแปด
อ่าโทรของแม่แม่นงบ่ครับ
เออแม่นงบ้านพ่อลูกบ้านบ้านพ่อบ้านผืออำเภอบ้านผือเฮา
แม่นงบ้านผือบ้าน อำเภอผือ ครับผมเปิดราคาโคมสามใบสองแสนทวนครับ
จังหวัดอุดร พูดเฮานี่ล่ะ
หรือว่าสีโทรมาสอบถามโทรมาแยกกันได้เนาะแม่เนาะ
เออแยก
อ่าโทรมาสอบถามกันเบิ้งว่าอยากได้ลูกอ่าอยากได้ลูกสาวเด้สินี่ลูกสาวก็สวยครับหน้าตางามดีครับ
ใส่กันรอ
เออไอ
แม่พันธุ์โดยเฉพาะม่านอีก
ลูกนี่ ครับลูกนี่เป็นเป็นพ่อคุ้มฝูงเขาบอกหรือว่าไง ไอ้ซุ้มลูกสองตัวเนี่ยเป็นพ่อ
เออ
ของพ่อผมฝูงเนาะ
เออ
แต่ว่ารูปร่างหน้าตาออกมาชัดเจนเลยครับนะ
มักสีกกะสีกมักแยก
โอ้หน้าตาสวยครับเออผู้ใดว่าอยากได้แยกหรือว่าจะเอาไปเบิดเลยก็ได้ราคาดีขนาดเบิดเนาะแม่เนาะอ่าต่อรองราคากันได้สำหรับแม่นี่อาจเป็นแม่
แบบใดได้หมด
ครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยสำหรับแม่นี่เนาะแม่เนาะสูงร้อยสี่สิบสามบวกครับ เอาพี่น้องครับนี่ ผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองกับแม่เพิ่นได้มีรถรับส่งพอเนาะแม่เนาะอ่าอยู่อำเภอบ้านผือเฮาบ้านคอเฮานี่ครับ วัดป่าบ้านคอที่คนรู้จักอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
มาใส่เอาก็ได้
อ่ามาใส่เอาก็ได้ครับอ่ามาเยะมาเบิ่งเอาก็ได้อ่ะอ่ามันมานครับแม่ครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งโคมแม่นี่กันนะครับนี่โอ้หน้าตาสวยงามนะครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับสูงเท่าไหร่พ่อปักนะ
วัดดูครับผม
ผมเข้าไปมันนี่ตื่นบ่ล่ะมันตื่น อะไรปักให้พี่น้องเบิ่งนะมันตื่นผมบ่ ร้อย ร้อยสามแปดครับ ร้อยสามแปดประมาณนี้ครับแม่นี่นะครับลูกภูพ่อ ลูกภูจักเดือนแล้วครับ
หกเดือนครับ
หกเดือน อืมเอาให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับสูงร้อยสามสิบแปดนะครับลูกภูหกเดือน นะครับสิเปิดไลน์ไหมพ่อ เจ็ดสิบห้าตัวรองราคาไหนเนาะ เปิดเจ็ดสิบห้าพี่น้องครับนี่ลูกภูก็หน้าตาดีครับหน้าตาดี นะครับแข้งขาหนาดีครับ ไอพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเขาเนี่ยพ่อ
ครับครับ
อืมเปิดเจ็ดสิบห้านะพ่อเนาะ เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพ่อ
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
สามสามสาม
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสามสามสาม ครับ
ห้าศูนย์สามเจ็ดสอง
ห้าศูนย์สามเจ็ดสองพ่อนะครับ
นิกครับ
พ่อนิก จากทางไหนครับ
โนนสะอาด
โนนสะอาดนะครับเปิดโคมแม่ลูกนี่ครับลูกภูนะครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกครับเปิดไปเจ็ดสิบห้าครับเจ็ดหมื่นห้าต่อรองราคาได้นะครับ เอาพี่น้องสนใจก็โทรไปสอบถามพ่อมันได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวบูมาเบิ่งควายหนุ่มตัวนี้นี่จักปีแล้วพ่อนี่
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่งโอ้นี่ครับพ่อประสิทธิ์ควายงามนะเอาให้วัดให้พี่น้องมึงได้พ่อ ลอยเท่าใดพ่อ
หม่องยางแดงๆนี่แหละ
แดงแดงร้อยสี่สิบครับ
เออร้อยสี่สิบ
แดงแดงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบแล้ว
ครับร้อยสี่สิบ
เออมาตรฐานรถ
มาตรฐานเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่านี่อายุโอ้เชื่อสายนี่พ่อนี่ตัวนี้
เอ่อก็ทับน้ำบ้านนั่นแหละแต่ว่าพอเพิ่นก็โตดีแน่อยู่ดอก
อืม
หางก็เลิกดีอยู่
โอ้ควายสองปีกว่าเต้ครับนี่เอาให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่
เออสองปีกว่า แข้งขาใหญ่ดี
แข้งขาหนาดีครับ ให้เบิ้งหน้าตาก้อนนี่โอ้หน้าตางามดีนะพ่อเนาะ
เออ หน้าตารอ
รอดีนะพ่อเนาะ
รอดี
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะนี่
ได้เลยเหรอเนาะ
ได้เปิดร้านได้พ่อ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้านึงเนี่ยบ่ได้เปิดหลาย
โอ้เปิดเจ็ดสิบห้า
ต่อได้คือเขา
ต่อได้อีกเนาะพ่อ
แม่น
อืมนี่พี่น้องครับเปิดเพิ่นเปิดเอาควายนุ่มนี่ครับสองปีกว่าเนี่ย
เออแต่ว่าจะต่อหลายหลาย
<laughs> ฟันน้ำนมหลุดไปนี่
อันฟันน้ำนมมันยังเต็มอยู่ครับ
เต็มอยู่บ่
บ่ทันหลุดอยู่
อืมโอ้เอาพี่น้องครับนี่พ่อประสิทธิ์เพิ่นเอาควายงามมาเปิดให้อ่าพี่น้องนะครับเจ็ดหมื่นห้านะครับต่อรองราคากันได้เนาะพ่อเนาะเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพ่อ
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์สามห้าเจ็ด
ครับ
สองสองสาม
พ่อประสิทธิ์นะครับ จากอำเภอบ้านดุงนะพ่อเนาะอ่าอำเภอบ้านดุงเพิ่นเอาควายนุ่มตัวนี้นะครับ
บ้านดุง
อายุสองปีกว่านะครับ
ห้วยห้วยห้วยบ่เบอร์เบอร์เบอร์ผิดเด้
เบอร์พิษบ่
เอาเบอร์เอาไหม
เอาเอาไม่ก็ได้พ่อ
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ครับ
สองสองสาม
พ่อประสิทธิ์เนาะ
แม่น
เอาควายนุ่มมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับเจ็ดหมื่นห้านะครับเนี่ยราคาดีเลยนะครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับสำหรับนี้
หางปันหางงัวหมดละ
โอ้ยหางจดจะเกือบจะลดพื้นนะพ่อเนาะ
เออ
อู้งามงามงามเอาพี่น้องผู้ใดสนใจจะได้เป็นพ่อพันธุ์กับโทรไปต่อรองกับเพื่อนได้อย่าต่อหลายนะพ่อเนาะ
จะตัวไหลบ่ได้ห้องไหล ห้องคืออยากขาย
เออห้องคือจะขายนะครับเนาะอันนี้คือจะขายเจ็ดสิบห้านะครับ
เออ เออ
อ่ามีมีบ่พ่อ
มีแม่ลูก
มีไม่ลูกบ่
แม่ลูกกับแม่มันนั่นละ
อ๋อ
แม่กับน้องมันนั่นละ
อันนี้น้องมันบ่
น้องมัน
อืมแม่นี่สูงอะไรพ่อปักเนาะ
แม่นี่อาจสิบ่สูงแต่ว่ามันให้ลูกสูงไหม
ครับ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 เอาไปต่อยอดกันได้นะพ่อเนาะ
เออ
ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสี่ครับ
ร้อยสามสิบสี่
อ่าร้อยสามสิบสี่ แม่นี่สูงร้อยสามสิบสี่เป็นลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกตัวแม่อย่างดี
ลูกแม่นี่บ่นี่บ่ตัวนี้บ่
ตัวนั้นละตัวงามละ
โอ้ ออกสสามอ่องผูกโบเลยพ่อเป็นบ่
สามอ่องความอีกต่างหาก
ผูกโบเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่อ่านี่ให้พี่น้องมึงจักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ห้วยสิบ่ มันสิออกแล้วแม่แม่มันมันได้จักเดือนแล้วเหรอื
อ ม
เนี่ยแม่สิออก
อันนี้ท้องท้องมาอีกบ่
ภายในอาทิตย์นึงประมาณ บ่ฮอดปีหรอกเนาะประมาณจัก
อ๋อครับครับไอ้ท้อง
สิบเดือน
มันแจ้พร้อมเนี่ย
มันสิออกภายในสิบมื้อนี้รับประกันพร้อม
อืมพ่อคุ้มฝูงครับบ่
ฮะ
พ่อคุ้มฝูงบ่
เออ
พ่อคุ้มฝูงเขา
บ่อนตัวตัวทับมันอยู่บ้าน
อ๋อ
ตัวทับมัน
ครับครับเปิดไลฟ์ในคมนี่
ผมนี่เปิดไว้สิบหก
แสนหก
แสนหก
ต่อรองค่าไหนเนาะ
ต่อได้เบิด
อ่าในร้อยร้อยสามสิบสี่แม่ร้อยสามสี่ทองมันแจ้พร้อมแล้วก็ลูกสาวหน้าตาดี เปิดไปแสนหกครับพี่น้องต่อรองราคากันได้ เอาบอกเบอร์พี่น้องอีกนะ
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ครับ
สองสองสาม
อ่าพ่อประสิทธิ์อำเภอบ้านดุงครับเปิดโคมแม่ลูกนี้ไว้นะครับแสนอ่าแสนหกนะครับต่อรองราคาได้ลูกสาวหน้าตาดีครับนี่แข้งขาหนาดีครับแม่
ยังห้วยพุ่นแล้ว
แม่กับท้องม่านแจ้แล้วนะครับนี่พร้อมที่สิเอาไปกินน่องเลยนะพ่อเนาะ
กินน้องเท่าทันทีเลย
เออเนี่ยเอาแสนหกนะครับต่อรองราคาได้
วางสิบมื้อนี่สิบมื้อออกอีก
ครับครับ อืมเอาผู้ใดสนใจอยากไปได้ก็โทรไปหาพ่อประสิทธิ์ได้เลย
เล็บก็งามม่นดี
เอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งโคมแม่นี่กันนะครับ นี่ แม่นี่ลูกไหนพ่อนี่ ลูกภูบ่
ลูกภูครับ
ลูกภูลูกท้องไหนแล้วครับนี่
ต้อง ที่สามค่าท้องครับ
อ๋อในท้องมีอีกมั้ยพ่อทับของตั้งไหนไปครับ
มัน พื้นบ้านครับ
พ่อคุ้มฝูงเนาะอ่าบักวัดให้พี่น้องเบิ่งได้พ่อแม่นี่สูงเท่าไหร่โอ้สูงใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับหอดร้อยสี่สิบบ่ โอ้ร้อยสามสิบเก้าครับ ร้อยสามสิบเก้านะพ่อเนาะ
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบเก้าบวกกับสี่สิบแล้วครับนี่
เออ
แม่นี่นะครับนี่
ตำตำมาร้อยสี่สิบหลอดไป
อ่าครับเอาร้อยสี่สิบแล้วครับเพราะว่าเบิ้งแล้วสูงใหญ่ดีนะครับนี่ อ่าให้พี่น้องเบิ้งรอบตัวก่อนนะครับนี่ อ่าท้องจักเดือนแล้วพ่อ
ท้องได้ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนแล้วเนาะ
ครับ
อ่าแม่สูงร้อยสี่สิบท้องห้าเดือนแล้วก็ลูกภูนะครับนี่จะเปิดไลฟ์ได้พ่อ
เปิดไว้สิบเอ็ดครับ
แสนเอ็ด
ครับต่อรองได้
ต่อรองราคากันได้พ่อ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าจากทางไหนครับนี่
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูอำเภอ
บ้าน อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองนะครับอ่า
บ้านนาลัดกล้วยตำบลหนองไม้ศูนย์ครับ
อืมนาลาดควายนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าบอกเบอร์พี่น้องได้พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
สองเจ็ดแปดแปดหนึ่งสี่ห้าครับ
ครับ ของพ่อนะครับ
พ่ออิดครับ
พ่ออีทบ้านนาละควายนะครับเพิ่นเปิดโคแม่ลูกนะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับไอ้พี่น้องเบิ้งลูกก่อนก้อนลูกชายนะครับนี่ ลูกชายกะโอ้นะครับหน้าตาดีครับลูกชายหน้าตาดีตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับมีอ่องคอแข้งขาหนาดีครับเปิดไปแสนเอ็ดนะพ่อเนาะเปิดไปแสนเอ็ดต่อรองราคากันได้เอาผู้ใดสนใจกะโทรไปต่อรองกับพ่ออีทบ้านนาละควายได้นะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับเอาขอบคุณหลายครับพ่อครับ อ่ามาเบิ้งมาเบิ้งควายนุ่มกันครับผมนี่เป็นเชื้อสายไหนพ่อ
เสื้อใส่ ขึ้นบ้านเหรอครับ
พื้นบ้านเฮาเนาะควายนุ่มนี่ฮอดปีไปไหนพ่อ
คือสิบเดือนครับ
สิบเดือนนะครับนี่อ่าสูงเท่าไหร่ครับเอาไปจับปักให้เพิ่งนะพ่อจับเข้าไว้นะ สิให้พี่น้อง เบิ่งกันครับควายนุ่มตัวนี้เดี๋ยวสิมาได้สอบถามราคาเบิ่งนะครับ อ่าอาจจะตื่นนะครับอาจจะตื่นมันควายพึ่งสวนเข้า <laughs> อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> ตื่นครับตื่นเพราะควายมันหน่อยนะควายนุ่ม กับประมาณนะครับร้อยอ่า เกือบร้อยสามสิบ โอ้ร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสองหมดแล้วครับนี่ อายุสิบเดือนนะพ่อเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับหน้าตาดีครับนุ่มนี่แข้งขาหนาดีที่เปิดไลฟ์ไหนพ่อ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าต่อรองราคาในพ่อ
ได้ครับได้
ต่อได้นะพ่อเนาะควายนุ่มตัวนี้นะครับนี่อายุสิบเดือนหน้าตาดีครับพี่น้อง เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยพ่อคุ้มฝูงได้เลยครับนี่อนาคตนะครับสามหมื่นห้าต่อรองราคาได้ครับบอกเบอร์พี่น้องไหมนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่สามศูนย์สี่เก้าศูนย์สอง
ครับ พ่ออย่างครับ
พอใช่
พ่อใช้จากข้างไหนครับ
หน้าลาดกล้วย
อ๋อนาละควายกันนะครับเนาะเพิ่มเมืองหนองบัว
แม่นแม่นครับ
อ่าพ่อเพิ่นเอาควายนุ่มตัวนี้นะครับแข้งขาใหญ่ดีครับ อายุสิบเดือนครับหน้าตาดีตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับอ่องคอสองอ่องนะครับ รูปร่างสูงใหญ่ครับ รูปร่างสูงใหญ่เลยครับนี่เปิดไปสามหมื่นห้าครับต่อรองราคากันได้อ่าขอบคุณหลายครับพ่อครับมันๆครับอ่ามาเบิ้งแม่นี่ครับนี่อู้อ่างบักไงนี่สิท้องโยดแล้วนี่ สิจักเดือนแล้วนี่พี่
หกเดือนครับ
ท้องหกเดือนสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับเมื่อกี้วัดกันแล้วนะครับนี่สูงร้อยสามสิบห้าบวกได้วัดกันแล้วแม่นี่นะครับนี่ปาดอ่างบักไงเลยครับพี่น้องผู้ใดมักสายอ่างไงๆสิเอานี่สูงร้อยสามสิบห้าบวกท้องหกเดือนนะครับ สิเปิดมาไลน์ไปได้พี่แม่นี่
เปิดไว้แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นหาตัวข้างได้เนาะพ่ออีเนาะโอ้อ่างไงผู้ใดมักสายอ่างครับเอาเอาไปพัฒนาไปต่อยอดกันครับไปรุ่นลูกกันเลยนี่ ไอพ่อคุ้มฝูงเข้าเลยเนาะ
ครับเพชรอุดรเลยครับ
เพชรอุดรอืมเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ยพี่
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ครับ
แปดหนึ่งสี่แปดห้าสี่หกครับ
ครับ ของห้อย
หอยเย้าหนองบัวครับ
ห้อยเย้าน้ำบัวลำพูคือเก่านะครับมื่อนี้เพิ่นเอาอ่าแม่นี่ครับแม่ท้องแก่นะครับนี่หกเดือนแล้วนะครับสายอ่างไงครับ รับประกันท้องนะพี่เนาะอ่ารับประกันท้องนะครับนี่ผู้ใดได้ไปคือไปล่นลูกกันเลยนะครับนี่ โอ้โหเอาผู้ใดมักสายอ่างอ่างเลยนะครับเอาติดต่อโทรไปติดต่อกับพี่ห้อยเย้าคนใดเลยครับหนองบัวลำพูนะครับจากศรีบุญเรืองนะพี่เนาะอ่าครับผม เอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งแม่สาวแม่นี่กันจักปีแล้วพ่อนี่
ประมาณสองปี
สองปีอืมเชื้อสายตั้งแต่ครับเชื้อสายพ่อบ้านเขาบ่
ธรรมดานะครับ
ธรรมดาเขาเนาะอืม สูง สูงเอ่อเกือบร้อยสามสิบครับสูงประมาณร้อยยี่สิบเก้า ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับนี่หน้าตาสวยดีนะครับแข้งขากันง่ายดีอยู่ครับนี่ สิเปิดไลฟ์ไม่ได้พ่อ สี่หมื่นห้า อืมแม่สาวไม่นี่นะครับเปิดสี่หมื่นห้านะครับมี อ่าอ่องคอสวยนะครับนี่หน้าตาหน้าตาดีอยู่ครับเปิดสี่หมื่นห้านะครับสูงประมาณเกือบร้อยสามสิบแล้วครับ นี่ครับสูงโอ้ มัน ร้อยนะครับร้อยสามสิบสองเลยครับร้อยสามสิบสอง เอาแม่นี่นะครับนี่สูงร้อยสามสิบสองบวกครับ เปิดไปสี่หมื่นห้านะพอเนาะ สี่หมื่นห้าต่อรองค่าในพอ โอ้แม่สาวแม่นี่นะครับนี่สูงร้อยสามสิบสองนะครับ เปิดไปสี่หมื่นห้าจากพ่อยังครับนี่
สวัสดีครับ
พ่อสวัย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่หกสอง
สี่หกสอง
สี่เก้าสี่เจ็ด
สี่เก้าสี่เจ็ดอ่าจากพ่อสวัยบ้านยังครับ
กูแก้วครับ
กูแก้วอุดรห้องนี่เนาะ อืมเอามีอีกป่ะพ่อ มีอีกนะครับนี่ คนไม่รู้อ่ะหรือว่าไงครับ แม่สาวบ่
แม่สาวคู่นี้เปิดไว้สิบสองครับ
แม่สาวคู่นี้บ่ครับนี่ บ่แยกบ่พ่อ
แยกครับ
แยกเนาะ แยกอยู่เนาะโอ้แม่สาวแม่นี่นะครับนี่เอาให้พี่น้องเบิ่งแม่สาวกัน หน้าตาดีครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีนะครับนี่ อ่าให้พี่น้องเบิ่งความสูงกันก่อน ความสูงก็สิโอ้สูงอยู่นะครับร้อย อ่าเกือบ ร้อยสามสิบหมดแล้วครับนี่ สิเปิดคู่บอกไหมพ่อ
คู่ไว้สิบสอง
แสนสองคู่นี่เนาะกับแม่นี่เนาะ อ่าต่อรองราคากันได้นะครับแสนสอง แม่สาวเนาะพ่อเนาะ
อ่าพอสวัสดีก็
อ่าพ่อสวัยนะครับจากอ่ากูแก้ว นะครับเปิดควายแม่สาวนี่แยกก็ได้คันนี้แยกกันประมาณอ่าตัวละหกหมื่นต้นนะพ่อเนาะ
อ่าตัวเราก็เหมือนคน
ตัวละหกหมื่นนี่ครับตัวรองราคาได้นะผู้ใดที่โทรมาแยกก็แยกได้ครับสำหรับควายสาวนะครับแข้งขาหนาดี นะครับสูงร้อยสามสิบนะครับสามสิบบวกอยู่นะครับ นี่บอกว่า โอ้ไม่พอเพื่อนเอามาหลายนะครับเอาพาพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ นอกจากจะมีควายน้อยควายสาว มีทางไหนอีกพ่อ ไปเดี๋ยวพาไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ บรรยากาศคึกคักอยู่ครับมื้อนี้บรรยากาศคึกคักดีอากาศก็ดีครับ แม่อันนี้ก็แม่นบ่พ่อโคมแม่ลูกบ่ เอาโคมแม่ลูกแม่นี่นะครับเนี่ยลูกผู้ลูกแม่พ่อ
แม่
ลูกแม่บ่เอาให้พี่น้องเบิ่งลูกก่อนโอ้ลูก ลูกสวยนะครับนี่หน้าตาดีนะครับ อ่าจักจักเดือนจักปีแล้วนี่
ก็ประมาณหกเจ็ดเดือนประมาณนี้ล่ะ
หกเจ็ดเดือน
แม่มัน
อืมลูกมันนะบ่พ่อ ไอ้แม่นี่นี่ท้องว่างมั้นี่ ท้องว่างนะพ่อเนาะ เดี๋ยวพ่อมาจับได้บ่ เดี๋ยวผมสิวัดความสูงให้พี่น้องเบิ่ง อ่าวัดพอวัดก็ได้พ่อไปปักเบิ่งก็ได้เดี๋ยวผมไปเบิ่งให้ แม่นี่นะครับเดี๋ยวโคมแม่ลูก ร้อยสามสิบเจ็ดครับร้อยสามสิบเจ็ด แม่นี่ร้อยสามสิบเจ็ดลูกลูกลูกแม่ลูกผูกก็ ลูกแม่ อ๋อลูกแม่นะครับลูกแม่ลูกแม่นะครับนี่แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับลูกแม่นี่หน้าตาดีครับพี่น้องสิเปิดไลฟ์ไม่ได้พ่อ
ว่าสิบสองครับ
เปิดแสนสองตัวร่องค่าเนี่ยพ่อเนาะ โอ้แม่นี่นี่ครับนี่นารุ่นครับแม่นาวไปต่อยอดกันครับนี่ท้องว่างอยู่นะครับได้ลูกสาวพร้อมนะแม่เนาะนี่เนาะ ลูกสาวเนาะพ่อลูกสาวนะพ่อ ลูกสาวนะครับนี่หน้าตาดีนะครับแม่กะแข้งขาหนาดีครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับพี่น้องครับเปิดไปแสนสองต่อรองราคาได้ของพ่อสวัยจากกูแก้ว มีบ่พ่อ
นี่ชุดนี้
อันนี้ชุดนี้คมนี่เขาได้ไอ
สิบสองเดือน
อ่าลูกภูบ่
ลูกแม่
ลูกแม่ให้กันอืมนี่พี่น้องครับมา อ่าคมนี่กับลูกกับใหญ่ให้กันครับนี่ลูกกับสูงใหญ่ให้กันคมอ่าลูกแม่นะครับนี่เสื้อสายบ้านเขาพอเนาะแต่ว่าแม่ให้พี่น้องมาเบิ่งแม่ก่อนนะครับนี่ แม่นี่นะครับนี่ แม่นี่สูง โอ้ลูกอันนี้จะสูงกว่าอยู่ครับร้อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตีไปซ้ำกันนะพ่อเนาะเพราะมันซ้ำๆกันร้อยสามสิบเจ็ดด้วยกันนะครับนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ ราคาเดียวกันบ่
ราคาเดียวกัน
แสนสองกันนะพ่อเนาะ แสนสองต่อรองราคากันได้นะครับพ่อไอของพ่อสวัยจากกูแก้วอ่าอุดรธานีครับเพื่อนเอาโคมแม่ลูกนะครับลูกแม่ทั้งสองเลยนะครับนี่ แม่ก็สูงใหญ่นะครับร้อยสามสิบเจ็ดบวกนะครับลูกกับลูกสาวทั้งคู่นะพ่อเนาะลูกสาวทั้งคู่นะครับเอาบอกเบอร์พี่น้องไปอีกรอบนะพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
สี่หกสอง
ครับ
สี่เก้าสี่เจ็ด
ของพ่อสวัยกูแก้ว
กูแก้ว
กูแก้วอุดรธานีนะพ่อเนาะอ่าเปิดนอกจากจะมีแม่แม่สาวน้อยแม่สาวแล้วก็มีโคมแม่ลูกนะครับเพิ่นเอามาเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันมื้อนี้ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรไปตอบต่อรองราคากับพ่อไปได้เลย ต่อเท่าตัวนะพ่อเนาะ อ่าขอบคุณหลายครับพ่อครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งโคมแม่นี่กันนะครับนี่แม่ไอ้ลูกผู้ลูกเมียนะครับพี่
ลูกผูครับ
ลูกผู้อายุเดือนละ
อายุได้ห้าหกเดือน
หาหกเดือนเนาะแม่นี่นี่สูงไงมาปักให้พี่น้องนะ อ่ะปักให้พี่น้องเบิ่ง ความสูงแม่นี่กันนะครับนี่
ขีดแดงพอดีครับ
ฮอตขีดแดงพอดีเลยบ่
ครับ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบแม่นี่นะครับนี่ ลูกผูนี่ครับแม่นี่ เดี๋ยวปักเบิ้งไม้ก่อน
จับไม่ครับ
จับเหรียญบ่ฮอดนะ
จับได้ดีละ
ผมเบิ้งเลย ยืนดีๆ
ยืนดีๆล่ะยืนดีๆร้อยสามแปด
เออร้อย ร้อยสามแปดประมาณนี้ครับร้อยสามแปดนะครับ อ่าลูกภูนะครับหน้าตาดีครับอ่องคอสามอ่องผูกโบ แม่สูงร้อยสามแปดท้องว่างป่ะพี่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ
อ่าเปิดร้านไปไหนพี่
เปิดได้แปดที่หาครับ
แปดหมื่นหาเนาะต่อรองราคาได้เนาะ อ่าแม่นี่นะครับสูงร้อยสามสิบแปดนะครับลูกผูไปแล้วคุณเพิ่นเปิดไปแปดหมื่นหาต่อรองราคาได้เอาบอกเบอร์พี่น้องไปนะ
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสามสี่
ครับผม
เก้าเก้าหกแปดครับ
ของห้อยนะครับ
ห้อยยศครับ
ห้อยยุดจาก
บ้านนารัดเฟ้ย
นาละควายหนองบัวลำพูเขาเนาะอ่าเปิดโคมแม่ลูกไว้ลูกผูครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดนะครับเปิดไว้แปดหมื่นหาต่อรองราคาได้ครับพี่น้องครับอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองราคาเพิ่นได้เลย อ่าพี่น้องครับมาเบิ่งโคมสามโคมนี่ครับนี่ลูกผูลูกแม่นะพ่อ ลูกแม่บ่ นี่ไหม ตัวใหญ่นี่ตัวผู้ตัวแม่นี่ ตัวใหญ่ตัวแม่บ่พ่อ ตัวใหญ่ตัวแม่ตัวน้อยตัวผู้เนาะ ตัวน้อยตัวผู้แม่นี่สูงเท่าไหร่นี่ สูงประมาณร้อยสามสิบ อ่าเนี่ยประมาณนี้แหละครับสิเปิดร้านไม่ได้พ่อคมสามนี่
แปดสิบเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดต่อรองราคาได้พอเนาะ พ่อยังครับนี่
พ่อใส่
พ่อใช้จากทางไหนครับ
หินตั้ง
หินตั้งนะครับเอาบอกพี่น้องไหมเนี่ย
เบอร์โทร
จำได้ป่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าหนึ่งสองห้าเจ็ดสาม
สามเก้าหนึ่งสองห้าเจ็ดสาม
ครับ
พ่อใช้บ้านหินตั้งอำเภอผือนะครับเปิดโคมสามนี่ แปดหมื่นเจ็ดนะครับต่อรองราคากันได้เอาผู้ใดลูกเมียพ่อครับลูกแม่ลูกแม่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยนี่ผู้ใดอยากได้เอาไปดูแลกันโทรไปต่อรองกับพ่อคนได้เลยนะครับนี่โคมสามนี่ เนี่ยแม่สูง เนี่ยอ่าครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรไป ต่อรองราคาพ่อคนใดครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ได้สอบถามกันไปกันหลายตัวอยู่นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ่าเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับคันมีความงามราคาดีผมกับสีพาพี่น้องไปอัปเดตให้รับชมกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยวไหนเจอกันอาทิตย์หน้าครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ